สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งอุปกรณ์พ่วงของคูโบต้าเด้อครับว่ามีอิหยังแหน่ครับ นี่ครับ ชิ้นแรกก็เป็นริปเปอร์นะครับ งัดดินแข็งๆขึ้นมาครับ นี่เฮ็ดให้ดินมันร่วนครับสำหรับไร่อ้อยไร่อิหยังเนาะที่ดินมันแข็งๆเนาะ ส่วนมากเขาจะใส่กับหมู่ไร่อ้อยอิหยังนี่แหละ โอ้ ชาวเกษตรกรนี่ต้องมักอย่างคักล่ะครับพี่น้อง เบิ่งไปครับ โอ้ ต้องเป็นคันใหญ่ๆนะครับ ที่จะดึงริปเปอร์ไว้ครับ เพราะว่า รู้สึกว่ามันจะ หนักหนาครับ มันกดดินแห้งอะนะพี่น้อง มันจะหนักรถจักหน่อย นี่ครับมาอีกคันหนึ่งครับคันนี้จะเป็น น่าจะเป็นโรตารี่แล้วก็เป็นลูกกลิ้งข้างหลังครับคันนี้ครับ แต่โรตารี่เขานี่บอกยางใหญ่ครับพี่น้อง เราจะมีลูกกลิ้งปรับดินในเรียบๆครับให้เสมอครับพี่น้อง อยู่ข้างหลังนี่แหละ โอ้อุปกรณ์อันนี้ผมก็บ่เคยเห็นปานใดนะครับ ที่ใส่ในประเทศไทยผมก็บ่ค่อยเห็นครับ ทางไหนใส่กันแน่ครับคอมเมนต์มาเด้อครับใครเคยใส่แบบนี้ครับ เบิ่งครับ ดินนี่ ล้วนแล้วก็เรียบเลยครับพี่น้อง โอ้ สุดยอดอีหลีครับ ปาดเป็นระเบียบอีหลีครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งไปครับ อู้ ถือว่า ตรงใจเกษตรกรเลยทีเดียวครับพี่น้อง แล้วมาเบิ่งอีกคันหนึ่งครับ อันนี้จะเป็นรถปลูกอ้อยครับ โอ้ ของเขานี่ครบวงจรนี่เลยครับบ่ต้องใส่คนปลูกเลยครับ นี่ครับ ตัดอ้อยไว้ข้างหลัง ตะกร้านั่นแหละ แล้วก็ ไถเอาโลดครับ แล้วมันก็ปลูกเองนะครับ พี่น้องอันนี้ นี่จะปลูกอ้อยนะครับ พอพรวนดินเสร็จปุ๊บก็มาปลูกอ้อยเลยครับผม สำหรับชาวไร่อ้อยน่าจะถืกใจสิ่งนี้เด้อครับ นะคันนี้น่าจะใส่ปุ๋ยได้นำเด้อครับพี่น้อง บ่ต้องอันนั้นหลายเลยครับ เบิ่งครับบ่ต้องใส่แรงงานคนหลายครับ นี่เป็นได มาเบิ่งจบในคลิปเดียวเลยครับ นี่มาแล้วครับ พี่น้องรถน้อยๆ อันนี้ใส่สำหรับอ่าในไร่อ้อยไร่มันนะครับได้หมดครับคันน้อยๆนี่ คันนี้น่าจะเป็น โรตารี่ ใน ร่องร่องอ้อยครับ ถากหญ้าในร่องอ้อยเนาะหรือใส่ถากหญ้าแล้วก็ใส่ปุ๋ยเนาะพี่น้อง มีตะแกรงข้างคนนั่งนำครับ มีตะแกรงประตูนำเนาะ นี่ครับเพราะว่ากันใบอ้อยบาดเนาะตอนนี้อ้อยก็ยังต้นน้อยๆอยู่ครับต้นบ่ใหญ่ครับ เอาใครสนใจก็ ติดต่อคูโบต้าไปโลดครับ ไปสมีล่ะครับ สวัสดีครับ